เล่าไปเรื่อย เสือสมิง
หลวงตาเช้ากับพรานเข็มเป็นชาวบ้านที่อยู่หมู่บ้านใกล้ๆกัน ทั้งสองเป็นไม้เบื่อไม้เมากันมาตั้งแต่สมัยหนุ่มๆ แต่ก่อนหน้านั้นก็ยังไปมาหาสู่เที่ยวเตร่กันมาด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นงานบุญงานวัดที่ไหน เป็นต้องเจอทั้งสองไปมีเรื่องมีราวอยู่ทุกๆที่ แต่มาผิดใจกันก็เพราะว่าเรื่องของผู้หญิง ที่ดันไปชอบพอหญิงสาวคนเดียวกันเข้า จนถึงขนาดชกต่อยมีเรื่องมีราวผิดใจกันเรื่อยมา แต่สุดท้ายหญิงสาวก็ถูกพ่อแม่ส่งไปทำงานกับญาติในตัวเมือง และได้แต่งงานกับหนุ่มในตัวเมืองหลังจากนั้นไม่กี่เดือนให้หลัง ก็เลยพาให้ผิดหวังกันไปทั้งคู่ แต่ว่าความบาดหมางใจของทั้งสองคนยังไม่จบ แม้ว่าตัวหญิงสาวเองจะไม่เคยพูดว่าชอบพอใครเลยด้วยซ้ำ แต่โดยความที่ทั้งสองคนมีใจนักเลง เป็นคนที่ประเภทไม่เกรงกลัวใคร ก็เลยมีความรู้สึกกระดากอายกันอยู่บ้าง ที่จะพูดคุยกันแบบดีๆเหมือนแต่ก่อน เจอหน้ากันทีไรก็เป็นต้องพูดแขวะกันไปมาอยู่เป็นประจำ แต่ก็เลิกชกต่อยกันไปนานมากแล้ว เพราะอายชาวบ้านเขา เรื่องพูดจาแขวะกันไปมา เลยติดเป็นนิสัยความเคยชิน จวบจนพรานเข็มไปมีครอบครัว ก็เริ่มทำมาหากินเลี้ยงลูกเมียโดยการเป็นพรานล่าสัตว์ เหมือนกับบรรพบุรุษของตนเองและชาวบ้านทั่วๆไปที่อยู่ในแถบนั้น ส่วนหลวงตาเช้าท่านรู้สึกเบื่อหน่ายทางโลก ก็เลยมุ่งหน้าเข้าสู่ทางธรรมด้วยการบวชเป็นพระ หลังจากนั้นไม่นาน ท่านไม่ได้ผิดหวังสิ้นหวังอะไรในชีวิต แต่ชอบความเงียบสงบที่ไม่วุ่นวายซะมากกว่าก็เท่านั้น หลังจากที่บวชไม่ถึงพรรษา ก็ออกธุดงค์ไปทั่วสารทิศ ไปถึงไหนต่อไหนก็จำวัดเข้าพรรษาอยู่ที่นั่น ออกพรรษาก็ออกธุดงค์ต่อไปเรื่อยๆ 4-5 พรรษาถึงจะย้อนกลับมาเยี่ยมเยือนที่บ้านเกิดเสียทีหนึ่ง แล้วก็ธุดงค์เข้าป่าไปต่อแบบไม่มีจุดหมายปลายทางที่แน่นอน ที่ไหนเงียบที่ไหนสงบ ก็จะอยู่บำเพ็ญเพียรภาวนาที่นั่นนานมากขึ้น หรือไม่ก็หาพระอาจารย์ที่มีความรู้ความสามารถ เพื่อเพิ่มพูนแลกเปลี่ยนความรู้ทางธรรมกันบ้าง แล้วแต่ความสะดวก พอพรรษามากขึ้นก็เลยคิดอยากจะย้อนกลับมาจำวัดอยู่ที่บ้านเกิด และคงจะไม่ออกธุดงค์ไปไหนต่อไหนอีก เพราะเริ่มจะชราภาพมากขึ้นทุกวันแล้ว หลวงตาเช้าท่านได้มุ่งหน้ากลับลงมาจากป่าทางเหนือ เพราะเข้าไปจำพรรษาอยู่ที่วัดแถบๆนั้น ลัดเลาะลงมาเรื่อย จนมาถึงป่ารอยต่อจังหวัดตากกับกำแพงเพชรบ้านเกิด สมัยก่อนการเดินทางต้องข้ามป่าข้ามเขาเท่านั้น ไม่มีถนนหนทางให้สะดวกสบายเหมือนกับทุกวันนี้ และชาวบ้านก็ยังคงเข้าป่าล่าสัตว์กันเป็นหลัก ไร่นาไม่ค่อยจะมีให้เห็นมากนัก หลังเดินธุดงค์ล่องลงมาแรมวันแรมเดือน ก็ไปหยุดพักปักกลดอยู่ในป่าใกล้บ้านเกิด เป็นจุดสุดท้าย หมายจะใช้เป็นที่บำเพ็ญเพียรภาวนาที่สุดท้ายในการปลีกวิเวก ใกล้เข้าพรรษาถึงจะกลับเข้าไปจำวัดที่บ้านเกิดอย่างถาวร 3-4 พรรษาย้อนกลับมา ผืนป่าก็เปลี่ยนแปลงไปมากบรรยากาศก็เปลี่ยนแปลงไปด้วยแบบมีความรู้สึกว่าไม่ค่อยจะคุ้นเคยมากนักบอกไม่ถูกว่ารู้สึกแบบไหนแต่ก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคอะไรกับพระธุดงค์ที่ชอบปลีกวิเวกหาความเงียบสงบย่ำค่ำก็บำเพ็ญเพียรภาวนายาวไปจนถึงหลังยามสองก็เข้าจำวัดตื่นขึ้นมาเช้าตรู่ก็ออกไปรับบิณฑบาตตามบ้านเรือนของชาวบ้านที่อยู่ไกลออกไปหลายกิโลตามชายป่าชายเขาห่างๆกันไม่กี่หลังคาเรือนก็พอได้อาหารกลับมาฉันบ้างอยู่ในป่าแถบนั้นมาหลายวันหลายคืนก็ไม่เคยได้ยินเสียงสัตว์ป่าใหญ่ๆหรือแม้แต่เสียงปืนจากการล่าสัตว์ป่าของพรานให้ได้ยินแม้แต่ครั้งเดียวผิดกับแต่ไหนแต่ไรมาที่ต้องมีเสียงปืนให้ได้ยินบ้างเพราะส่วนใหญ่ชาวบ้านในแถบนั้นก็ล่าสัตว์กันเป็นอาชีพอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นฝั่งที่ท่านปักกลดอยู่หรือฝั่งที่เป็นบ้านเกิดแม้ว่าต้องเดินทางไปอีกไกลเกือบ20 กิโลก็ตามพรานรุ่นพ่อรุ่นลุงก็ยังเคยดันด้นข้ามกันมาจนถึงป่าแถบนั้นอยู่บ่อยๆหลวงตาเช้าท่านรู้สึกแปลกๆอยู่บ้างแต่ก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรมากนักกับเรื่องของทางโลกตลอดเวลาที่อยู่บำเพ็ญเพียรภาวนารู้สึกเหมือนมีบางอย่างเฝ้ามองอยู่ด้วยแต่ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรแน่หากว่าไม่เข้ามารบกวนท่านก็ไม่อยากจะไปสนใจกับสิ่งที่ว่านั่นแต่หากว่าจะมาแบบประสงค์ร้ายก็คงจะเข้ามาทำอันตรายหลวงตาเช้าไม่ได้แน่บางวันออกไปรับบิณฑบาตก็เห็นรอยเท้าของมันบ้างซึ่งมันก็เป็นรอยเท้าของเสือนั่นเองเข้าใจว่ามันน่าจะเป็นที่อยู่อาศัยของมันเพราะท่านมีความรู้สึกได้ตั้งแต่วันแรกที่เหยียบย่ำเข้ามารุ่งเช้าของวันใหม่จึงเก็บกดอัฐบริขารมุ่งหน้าย้ายไปทางหมู่บ้านที่ไปทางหมู่บ้านที่ท่านเกิดราวๆสัก 4-5 กิโลเมตรจะได้ไม่เป็นการรบกวนอาณาเขตของกันและกันแต่ก็ยังไม่วายว่ายังมีความรู้สึกบางอย่างที่จ้องมองอยู่ด้วยคล้ายๆเหมือนกับว่ามันตั้งใจจะตามไป คิดว่าหากมันจะตามมาฆ่ากินเป็นอาหารก็คงจะยากอยู่สักหน่อยเพราะมันคงจะทำอะไรหลวงตาเช้าไม่ได้แน่หากว่ามารบกวนก็จะไล่ให้ไปเสียให้พ้นๆก็คงจะไม่ย้ายไปที่อื่นอีกจนกว่าจะใกล้เข้าพรรษาอีกทีโน่นเพราะว่าผืนป่าแถบที่หลวงตาเช้าท่านปักกลดอยู่มีทั้งน้ำทั้งผลหมากหลากไม้มีให้ฉันอย่างมากมายโดยที่ไม่จำเป็นต้องออกไปรับบิณฑบาตเพราะคงจะต้องออกไปอีกไกลเป็นแน่ผ่านไปหลายวันหลายคืนเจ้าสิ่งที่หลวงตาเช้าท่านรู้สึกได้ก็ไม่มีทีท่าว่าจะเข้ามารบกวนแต่อย่างใดป่าบริเวณนั้นได้ยินเสียงปืนของพรานที่ล่าสัตว์ให้ได้ยินดังมาไกลๆคงจะเป็นพรานที่อยู่หมู่บ้านที่ท่านเกิดอยู่ 2-3 หมู่บ้านใกล้ๆกันที่พากันเข้ามาล่าสัตว์ป่าอย่างเข้าเช้าของวันที่ 5ที่อยู่ในป่าแถบนั้นก็เหมือนว่าจะบังเอิญมีพรานเข้ามาล่าสัตว์ใกล้ๆกันด้วยหลวงตาเช้าท่านก็ลืมตาดูเจ้าของเสียงฝีเท้าที่เดินใกล้เข้ามา มองหน้ากันอยู่ครู่เดียวต่างก็จำกันได้ครับคล้ายคลับคลาว่าน่าจะรู้จักกันมาก่อนมีเสียงถามขึ้นมาก่อนที่จะนั่งลงที่หน้ากลด นั่นใช่พระเช้าหรือไม่หลวงตาเช้าท่านก็ยิ้มยิ้มแล้วก็ตอบกลับไปว่าโยมเขมหรือ ทั้งสองยิ้มให้กันเป็นครั้งแรกในรอบหลายสิบปี ในป่าลึกคงจะไม่เคอะเขินอะไรกันอีกเพราะไม่มีชาวบ้านที่ไหนมาพบเห็นทั้งสองก็เป็นเพื่อนสนิทกันมาก่อนด้วยและอายุอานามก็มากๆกันแล้วด้วยทั้งคู่หลังจากที่มาพบเจอกันเข้าโดยบังเอิญที่กลางป่าก็พูดคุยสนทนากันอยู่จนเกือบจะเย็นก็สมควรแก่เวลาพรานเข็มก็ขอตัวแยกออกไปเพื่อทำหน้าที่ของตนเองยังมีเวลาที่จะต้องพูดคุยกันอีกมากมายหลายปีพรานเข็มย้อนออกไปทางป่าอีกด้านเพื่อไปหาที่นั่งห้างดักยิงสัตว์ป่าไกลออกไปสัก 2-3 กิโลเมตรจะได้ไม่เป็นการรบกวนกัน ระหว่างที่พรานเข็มเดินจากไปก็เหมือนว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่หลวงตาเช้าท่านรู้สึกได้มันก็หายไปด้วยหรือไม่ก็อาจจะตามพรานเข็มไป และก็เป็นเช่นนั้นจริงๆ ผ่านไปคู่ใหญ่ๆก็มีเสียงปืนดังขึ้นหลายนัดติดๆกันท่านก็เลยรีบลุกเดินตามไปออกไปได้เกือบ300 เมตรก็ได้ยินเสียงร้องตะโกนของพรานเข็มดังขึ้น ที่ร้องไล่ตะโกนหลวงตาอยู่บนต้นไม้ว่าให้ไปพ้นๆอย่าตามตนเองมาหลวงตาเช้าท่านก็งงๆว่ามันเกิดอะไรขึ้นพรานเข็มก็บอกให้มองไปตามมือของตนเองที่ชี้ไปนั่นห่างกันออกไปราวสัก20 เมตรก็เห็นว่ามีร่างของท่านอยู่อีกหนึ่งร่างยืนจ้องมองพรานเข็มที่ปีนหนีขึ้นไปอยู่บนต้นไม้เสียงพรานเข็มบอกว่าตอนที่เดินมาได้ยินเสียงฝีเท้าตามมาด้วยพอหันไปมองก็เห็นว่าหลวงตาเช้าเดินตามมาใกล้จะถึงตัวกับพุ่งกระโจนเข้าใส่แถมยังแยกเขี้ยวที่ขาวโง้งออกมาด้วยพรานเข็มก็เลยยิงเข้าใส่แบบไม่ยั้งแม้จะไม่เห็นว่าร่างนั้นไม่มีบาดแผลแต่โดยแรงของกระสุนปืนก็ทำให้มันเข็ดขยาดถอยห่างออกไปไม่กล้าเข้ามาใกล้ได้ทีก็รีบปีนหนีขึ้นบนต้นไม้อย่างไม่ต้องคิดเพราะไม่รู้ว่าร่างที่เป็นหลวงตาเช้าอีกร่างเป็นอะไรแน่และก็ไม่มั่นใจด้วยว่าหลวงตาเช้าที่เข้ามาใหม่ใช่หลวงตาเช้าตัวจริงหรือไม่ดูท่าทางว่าพรานเข็มจะไม่ไว้ใจทั้งสองร่างและยังหันปลายกระบอกปืนมาหาหลวงตาเช้าเขาด้วยแต่ก็ไม่ได้ยิง มีเพียงหลวงตาเช้าเท่านั้นที่รู้ว่าอีกร่างนั้นไม่ใช่ตนเอง เพราะคงจะเสียเวลาเปล่าๆที่จะพิสูจน์ให้พรานเข็มเชื่อและดูท่าทางอีกร่างจะไม่กล้าเข้ามาใกล้หลวงตาเช้าด้วยท่านจึงบอกให้พรานเข็มตั้งจิตอธิษฐานหากว่ายิงกระสุนออกไปขอให้เป็นถูกร่างอีกร่างหนึ่งที่ไม่ใช่ร่างของตนและเป็นสิ่งที่ชั่วร้ายกระสุนจะไม่สามารถทำอะไรร่างจริงที่เป็นหลวงตาเช้าได้ และขอให้กระสุนพุ่งเจาะผ่านทะลุร่างของมันออกไปพรานเข็มก็ทำตามที่หลวงตาเช้าบอกแบบไม่ค่อยจะเชื่อมากนักเพราะว่าตนเองนั้นก็ไม่ได้มีวิชาอาคมอะไร ขนาดว่าเมื่อคู่ใหญ่ๆยิงเข้าไปตั้งหลายนัดก็ยังไม่ได้ระคายผิวของร่างนั้นแม้แต่น้อยแต่ก็หลับตาตั้งจิตภาวนาอยู่คู่หนึ่งพอลืมตาขึ้นมาได้ก็หันปลายกระบอกปืนหันเข้าใส่หลวงตาเช้าที่อยู่ใกล้ที่สุดพร้อมกับลั่นไกเสียงดังสนั่นเพ่งมองอยู่คู่หนึ่งว่าจะเกิดอะไรขึ้นแต่หลวงตาเช้าท่านก็ยืนนิ่งไม่ได้รู้สึกอะไรแม้แต่น้อยกระสุนที่ยิงออกไปเมื่อคู่ไม่รู้ว่าเข้าไปที่ร่างของท่านหรือไม่แต่พอหันไปดูอีกร่างก็ต้องตกใจ เพราะว่าหลวงตาเช้าอีกร่างนั้นกลับล้มลงไปนอนดิ้นอยู่ที่พื้นก่อนที่จะลุกพรวดขึ้นมาแล้วก็วิ่งกระโจนเข้ามาทางหลวงตาเช้าที่ยืนนิ่งอยู่แต่ว่าร่างของมันกลับกลายเป็นเสือสมิงไปแล้วพรานเข็มก็ยิ่งตกใจเข้าไปอีกแต่ก็ยังหันปลายกระบอกปืนยิงสวนเข้าใส่ไปอีกกระสุนพุ่งแหวกอากาศเจาะเข้ากลางแสกหน้าของมันพอดิบพอดีจนร่างของไอ้ลายนั่นหน้าทิ่มล้มตึงลงไปกับพื้นแน่นิ่งขาดใจตายอยู่ห่างจากหลวงตาเช้าเพียงไม่กี่เมตรถึงได้รู้ว่าร่างนั้นมันเป็นเสือสมิงทั้งหลวงตาเช้าและพรานเข็มเองทีแรกหลวงตาเช้าท่านคิดว่ามันคงจะเป็นเสือธรรมดาและคงจะเป็นเสือตัวเดียวกันที่ท่านเห็นรอยเท้ามันมาก่อนด้วยเหตุที่มันเป็นเสือสมิงนี่เองถึงทำอันตรายอะไรท่านไม่ได้และไม่กล้าเข้ามาใกล้แถมมันยังตามหลวงตามาจนถึงป่าที่สุดท้ายแต่ก็จังหวะที่พรานเข็มเข้ามาพบเจอกันเข้าก็เลยคิดจะฆ่าและลากเอาไปกินเสียแต่พรานเข็มก็รอดตายรีบปีนหนีขึ้นต้นไม้ไปได้ซะก่อนพรานเข็มถึงได้เชื่อว่าร่างที่ยืนนิ่งอยู่นั่นเป็นหลวงตาเช้าจริงๆแต่ท่านก็หันหลังเดินกลับไปที่กฎของท่านแล้วพรานเข็มก็ไม่ได้ตามไปรบกวนแต่อย่างใดจนผ่านไปนานหลายเดือนจนถึงช่วงเข้าพรรษาก็ได้มีโอกาสเข้าวัดเข้าวาปฏิบัติธรรมเลิกเข้าป่าล่าสัตว์นับแต่นั้นอยู่ปรนนิบัติศึกษาพระธรรมคำสอนและบำเพ็ญเพียรภาวนาอยู่กับหลวงตาเช้าในวัดนั่นเอง
ไว้พบกันใหม่ <laughs>